อย่าลืมยิ้มด้วย ออก
บรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะคะ ไม่ใช่เป็นการเก็บตัวสาวงามแต่อย่างใดนะคะ แต่เป็นการออกกำลังกายของสาวน้อยค่ะ ในการแอโรบิกในน้ำแต่กีฬาประเภทนี้นะคะ สามารถออกกำลังกายได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ แล้วก็สนุกสนานด้วยค่ะ เมื่อกี้นะคะก็ได้เห็นบรรยากาศความสนุกสนานของผู้
นะครับผมชื่อพานุมาตรสิงห์เกียรติสกุลนะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับของหาดใหญ่ชีวาสุขนะครับ
ออกกำลังกายในน้ำนะคะคุณยายหนูเรียงเนี่ยค่ะก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่มาออกกำลังกายที่นี่เป็นประจำใช่ไหมคะ
หากมีปัญหาสุขภาพนะครับสามารถปรึกษาได้ นะครับผม
ครับตั้งแต่สมัครมานี่ก็มาเวลาไม่ว่างไปต่างจังหวัดก็มีเหมือนกัน
เริ่มเลยไหม เริ่มเลย หัวเราะก่อน
ความรู้สึกตอนที่เราออกกำลังกายในน้ำเนี่ยเราเป็นยังไงบ้าง
กระโดดขึ้นสูงสูงนะครับเริ่มจาก
มันปกติค่ะ
สนุกสนานหรือว่า
ยี่สิบครั้ง
ค่ะ
ยังไง
ไหวไหม
สนุกสนานค่ะ
สนุกนะคะ เหมือนได้ออกกำลังกาย
ยี่สิบเปลี่ยนเป็นสามสิบไหวไหม
ค่ะ จิตใจก็เข้มแข็งขึ้น
ยี่สิบก็เป็นรุ่นเลย สามสิบพร้อมๆกันโชว์ขึ้นกระโดดสูงสูง
หนึ่งคุณย่า ลด น้ำหนักลดลงเมื่อก่อนน้ำหนักหกสิบหกสิบเอ็ดตอนอยู่แต่มันตอนนี้เหลือหกสิบห้าสิบหกแล้วค่ะ
เห็นแต่งชุดแบบนี้นะคะ คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะคะ คือเป็นชุดสำหรับการออกกำลังกายนะคะ ของเราสองคนนะคะ เดี๋ยวค่อยแนะนำว่าพี่คนนี้ชื่อว่าอะไร และเป็นใครทำไมต้องมายืนข้างๆนะคะ ต้องต้องใช้คำพูดว่า สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง อาจจะเป็นประโยคเชยๆและได้ยินกันบ่อยๆ แต่ว่ายังยังใช้ได้ดีอยู่ทั้งอดีตและปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตนะคะ สถานที่สำหรับออกกำลังกายดีๆ ที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะก็ยังมีอยู่ค่ะ ที่อำเภอหาดใหญ่ของเรานี่เองค่ะ ผู้หญิงสวยๆคนนี้นะคะ คือพี่ป้อมค่ะ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งนะคะ
อ่าได้ค่ะ
พี่ชื่ออาบทิพย์ตันติมานะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษหัวหน้าศูนย์หาดใหญ่ชีวาสุขค่ะซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องของนโยบายของท่านนายกไพพัฒโนค่ะเพื่อเพื่อให้คนเนี่ยสุขภาพดีนะคะนโยบายของท่านก็คือทำยังไงก็แล้วแต่ให้คนได้เข้าถึงการบริการสาธารณสุขให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะ ศูนย์หาดใหญ่ชีวาสุขเนี่ยเป็นศูนย์ที่เน้นในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพป้องกันสุขภาพก่อนที่คุณจะเจ็บป่วยหรือแม้กระทั่งเจ็บป่วยไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟู
อืม
และก็รักษาโดยแพทย์แผนไทย
ค่ะ
นะฮะแล้วก็มีการผสมผสานวิชาชีพต่างๆมาดูแลคุณทั้งระบบนะคะก็เรียกว่าการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมประเด็นของการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยก็จะมีสามอนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของออกกำลังกาย
ออกกำลังกายอหนึ่งเนาะออกกำลังกายค่ะ
นะคะ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของอาหาร
ค่ะ
ในเรื่องของอารมณ์
สามอนี้ออกกำลังกายอาหารอารมณ์ค่ะ
ค่ะ
ดูแลยังไงคะ
ก็ในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยเราก็จะมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีความโดดเด่นของศูนย์ก็คือว่าเราจะมีสระว่ายน้ำซึ่งเราใช้น้ำเป็นตัวออกกำลังกายซึ่งที่อื่นยังไม่มีนะคะก็จะใช้เรื่องของการไฮโดรเทอราปี
อือฮึ
ในการป้องกันและก็ส่งเสริมก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายแอโรบิกในน้ำส่วนในเรื่องของการฟื้นฟูก็ใช้วารีบำบัดนะคะ
อืม
นั้นการออกกำลังกายในน้ำเนี่ยเราจะใช้นักวิทยาศาสตร์การกีฬาทำไงให้เขามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงมีปอดที่แข็งแรงมีระบบการไหลเวียนที่ดีแล้วก็มีระบบข้อต่อต่างๆที่ดีขึ้นซึ่งนักวิทยาศาสตร์การกีฬาจะดีไซน์การออกกำลังกายในน้ำเพื่อป้องกันและส่งเสริมไม่ให้เขาป่วยส่วนผู้ที่ป่วยแล้วเนี่ยเราจะให้เข้ารับการตรวจกับนักกายภาพบำบัดแล้วก็เซตเวลาให้ลงวารีบำบัดก็ลงในน้ำเหมือนกันค่ะแต่ว่านักกายภาพบำบัดก็จะเน้นเรื่องการรักษาและก็ฟื้นฟู
อืม ค่ะ อืม อย่างแอโรบิกในน้ำเนี่ยค่ะหมายความว่าที่ทราบมาคือออกสามารถได้ทุกเพศทุกวัยแต่ว่ามามาถึงนี้สามารถลงไปเต้นได้เลยไหมคะหรือเรามีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างคะ
เพศทุกวัย มีค่ะคือต้องมีการคัดกรองจากพยาบาลหรือจากเจ้าหน้าที่นะคะว่าการลงสระเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ลงได้นะต้องวัดความดันก่อนถ้าคุณมีความเสี่ยงไม่ว่าชีพจรที่เร็วกว่าผิดปกติหรือความดันที่ผิดปกติเนี่ย
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
เราก็ไม่ให้ลงในเรื่องอที่สาม
ค่ะ
ในเรื่องของอารมณ์
อืม
นะคะในเรื่องของอารมณ์เนี่ยถ้าเป็นการใช้กลองบำบัดเนี่ยจะทำให้คนมีสุขภาพดีโดยการที่ทำให้เขาเนี่ยมีโครโมโซมตัวหนึ่งนะคะ
อืม
ในทางการแพทย์ถ้ามีคนเนี่ยใช้กลองใช้ดนตรีหรือใช้จังหวะที่ถูกต้องเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาโครโมโซมตัวหนึ่งซึ่งจะทำให้อายุเนี่ยเราจะยืดยาวขึ้นตามหางของโครโมโซมนั้นกลองนอกจากส่งเสริมป้องกันแล้วนักกายภาพบำบัดยังใช้ในกลุ่มอัมพฤกษ์ซึ่งเมื่อไหร่ที่คนไข้อัมพฤกษ์แขนกับขาสองข้างเนี่ยมันจะไม่เท่ากันค่ะสมมาตรจะไม่เท่ากันทำให้จังหวะของการตีกลองเนี่ยไม่เท่ากัน
อืม อ๋อ อืม
ความหนักเบาก็ไม่เท่ากันแต่เมื่อกลองที่ถูกบังคับให้นักกายภาพนำก็คือนำนำคนไข้ให้ตีเขาก็จะพยายามฝึกกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยตีกลองให้ดังขึ้น
อืม อื
นั่นคือการฝึกกล้ามเนื้อแต่อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการจังหวะ
ค่ะ
คนอัมพฤกษ์เนี่ยถ้า ไม่เรียนรู้เรื่องจังหวะที่ดีเนี่ยเขาจะล้ม การเดินจะต้องเป็นจังหวะคนเป็นอัมพฤกษ์นี่จะลืมจังหวะ นั้นการตีกลองก็จะเรียกจังหวะให้เขากลับมารู้ว่านี่คือจังหวะนะเมื่อไหร่ที่สมองรับรู้ว่าเป็นจังหวะเขาจะเดินไม่ล้มนั่นคือการรักษาของนักกายภาพบำบัด ในอนาคตที่เราวางแผนไว้ก็จะเข้าสู่กลุ่มผู้สูงอายุที่เราเคยทำแล้วก็กลุ่มเด็กนะคะฝึกสมาธิให้เด็กนะคะแล้วก็เรียนรู้การอยู่ในสังคมซึ่งจะต้องมีการมีผู้นำผู้ตามการตีกลองที่มีผู้นำการตีกลองที่มีผู้ตามมันก็จะเป็นการเรียนรู้สังคมค่ะซึ่งตรงนี้เราจะสอนอยู่ในในในบทเรียนของการตีกลองด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ที่ฟังมามีกิจกรรมมากมายแถมแบบ
<laughs>
ดูแลอย่างดีด้วยค่าใช้จ่ายสูงไหมคะที่นี่สำหรับคนที่สนใจเนี่ยต้องทำยังไงแล้วเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อ จริงๆแล้วที่นี่นโยบายของท่านนายกไพพัฒโนเนี่ยก็ไม่อยากให้เราได้มีการเสียเงินมากเท่ากับเอกชนนะคะ
ค่ะ
ก็จะพยายามที่จะอันไหนที่ ให้ รณรงค์ให้ฟรีได้ก็จะฟรีนะคะก็จะออกกำลังกายในน้ำนี่ฟรีนะคะส่วนในเรื่องของการเต้นซุมบ้าก็จะจ่ายค่าค่าครู
อ่า อืม
นิดหน่อยนะคะแล้วก็ถ้าโยคะก็เช่นกันก็คือจ่ายค่าครูแต่ถ้าสมมติว่าสมาชิกมีความต้องการที่จะออกกำลังกายรูปแบบไหนเนี่ยเราก็เชิญวิทยากรมา
ค่ะ
แล้วก็เราอาจจะ ช่วยจ่ายค่าครูกันโดยค่าใช้จ่ายถูกมากแล้วก็ บางส่วนก็ฟรีค่ะแต่ถ้าเรื่องของการนวด
ค่ะ ค่ะ
ของการแพทย์แผนไทยอาจจะต้องค่ามีค่าใช้จ่ายซึ่งชั่วโมงละสองร้อยบาท
อ๋อกับเฉพาะสวนนวดที่อาจจะต้องจ่าย
เฉพาะส่วนนวด
นิดนึงเนาะไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนที่ว่าสนใจจะมาหรือว่าติดต่อสอบถามเนี่ยเขามีช่องทางไหนบ้างคะที่เขาจะทราบข้อมูลตรงนี้ค่ะ
ก็ก่อนอื่นก็แนะนำหาดใหญ่ชีวสุขก่อนนะคะว่าหาดใหญ่ชีวสุขเนี่ยอยู่ที่สวนสาธารณะของเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะก็เข้ามาในสวนได้เลยค่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาก็จะเห็นป้ายใหญ่หาดใหญ่ชีวสุขนะคะ
ใช่ หรือว่าถ้าใครนึกไม่ออกกรงนกเก่าอ่าใช่
อ่ากรงนก สวนนกสวนนกเดิมค่ะ
สวนนกเก่าอืม
การติดตามของเรานะคะก็จะเข้าไปในเพจหาดใหญ่ชีวสุขก็ได้นะคะก็เราก็แขวนเพจไว้แล้วมีกิจกรรมอยู่ในนั้นแล้วก็โทรศัพท์ก็ได้ค่ะก็เบอร์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ห้า แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง ค่ะสองเบอร์นะคะหรือจะเข้าไป add ไลน์ในสมาชิกหาดใหญ่ชีวสุขก็ได้ค่ะติดตามข่าวสารแล้วก็ดูกิจกรรมของเราแต่ละวันซึ่งเราก็จะมีการรายงานกิจกรรมของเราแต่ละวันถ้าสนใจก็มาได้เลยค่ะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะก่อนที่จะป่วยก่อนก่อนที่จะป่วยนะคะอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะพี่ป้อมคะตอนนี้ชุดเราพร้อมมากแล้วค่ะสมาชิก
<laughs> พร้อมจะออกกำลังกาย
ใช่สมาชิกก็พร้อมเราไปออกกำลังกายกันดีกว่าค่ะนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะใน
ค่ะค่ะ ค่ะ
High Special เทปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค